โอซาก้า
วันนี้จะ
ติดหัวหนึ่งอัน Good morning พร้อมอาหารหน้าตา healthy ที่สุดในโลกนะคะ สวัสดีคนเพิ่งตื่นเมื่อหนึ่งวิที่แล้ว โอ้ยเคล่าวันนี้มาเป็น Wednesday เหรอลูก
เป็น Wednesday แต่วันนี้วัน
คุณแม่เป็น Addams Family
Sunday
ได้หมดเลยหรือเปล่าแต่ว่าก็ยังไปได้อยู่นะครับทุกท่านนะตอนนี้นะนะตอนนี้นะครับ
พาเคล่าไป ทำเคล่าหน่อยเคล่าไปวิ่งไปทำรู้มากเนื้อกันไป
แต่หนาวชัวร์
นอนเร็ว
ท่านเอาเสื้อมาพร้อมไหม
นอนเร็ว ไปนอนที่ตัวเอง
พร้อมพร้อม
เจเจพร้อมไหมคะ
แต่คาดว่าเจอหิมะ
ไปนอน
มากน้อยขนาดไหนต้องต้องดูเพราะว่าแต่ละวันยากทุกท่านมัน
ยายจ๋า
พอใช้ได้ไหมท่านผมจะต้องรีบสั่งภายในวันนี้นะครับเพราะ
กำลังสว่างนะคะ เอามืดเฉยเลยตรงนี้เลยมืดเฉย
ก็หนูรู้สึกเพราะว่าเสื้อมัน
อากาศเริ่มเย็นลงเย็นลงแล้วนะคะตอนนี้ เฮ้ย daddy อยู่ไหนเอ่ย
คืออย่างเบอร์หนึ่งโอเคผมกินอ่ะนะครับเบอร์สอง นะครับ เดี๋ยวย้ำอีกครั้งนึงบางท่านงงว่าตื่นก่อน เห็นหิมะแล้ว
นี่แหละพอดีเลย
ท่านมีใครเมารถไหมครับทุกท่าน
ติดหัวหนึ่งอันเข็นเป่าทุกคนเรามาถึง ทาคายาม่าแล้วนะคะ สวยมาก ตอนนี้หิมะตกด้วยค่ะทุกคนเร็วๆ เฮ้ยมีควันด้วยด้วยดูนะ ป๊าป๊าลองห้าสิ
อย่าอย่าอย่าเข้าไปเดี๋ยว
จ้ะป๊าป๊าเรียงเรียงกันหล่นห้าหนึ่งเข้าไปทางนู้นไปทางนู้น ไหน ไหนลองเอามือดิมีน้ำแข็งโผล่มาลูก อยู่ไหนคะลูกขา ไหนดูดิ มือเปียกใครแอบไปเล่นหิมะ
เอาไปจับหิมะ
เราใช่ไหมลองทำบนมามะ มีไอออกไหมเฮ้ยทำนี้ไอไอร้อนมันจะออกมา ดูดิ ไอ้ตอนทำทำน้องหน่อยทำน้องหน่อยทำน้องนี่ ทำน้องนี่หันหันหามามะ ฮ่าฮ่าเลย อาเพชรอา เพชรลองพูดว่า หิมะ หิมะ แต่ว่ามีหิมะไหม
อยู่ในหน้า ที่นั้นน่ะ
ฮะ อะไรจะอ้วกเหรอ พร้อมค่ะอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ สวยจังเลย
เดี๋ยวเอาเพลงเขียนนะ
แล้วค่ะ โอ้โอ้อร่อยดี ป๊าป๊ามันเขาเขาจมูกอ่ะ เขาจะ ไป อ่าอีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง
เสร็จปุ๊บ
คุณยายหรือเอสกิโม
เอสกิโม
เอสกิโม
ท่านไม่ไปเดินข้างในกันเลยเหรอ อ่าเดินได้เลยครับท่าน ซอยสองนะซอยสอง ของกินเยอะ สวยกว่า ซอยสองด้านนี้เลยครับ
คนนี้อยากจะเจอ snowman
เดี๋ยวทำให้เราแบบนี้เลย
น่ารักจริง
มัทฉะ
นี่ไงซอยสองที่มีเนื้อ
มาลูก พร้อมไหมคะคนเก่งคนเก่งจะปัก โอ้ยปลาหมึกย่างของแม่ค่ะโกยากิของแม่
ไม่เหมือนเหมือนเส้นหมี่ไหม เหมือน เดี๋ยวเดี๋ยวมาซื้อน้องหมาให้นะ
เข้าป่าจริงๆเลยก็
ไหนอะดิไหนดูดิ
โอเค
อ่ะบอกเลย
เออ
ได้ไหม ที่รัก ตอนนี้เรากำลังจะไปกินซูชิเนื้อนะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปดูร้านซูชิเนื้อกันเลย
เด็กๆดูเด็กๆ หันมา เคล่าให้พี่แพทหน่อยเออ พี่แพทเออมาไป รีบๆหน่อยฟังฟังไกด์หน่อย
สวัสดีมิชลิน
ตรงกลางไม่เป็นนะ ไม่ต้องเอาไปซื้อหรอกถ่ายเฉย
หนึ่ง สองสาม
Takayama นี่น่ารักจังเลย
ควันควัน
อะไรคะไส้เนื้อเหรอ
Yes. Okay.
ทำไมพี่ต้องมุดก็หนูไม่ต้องมุดไงหนูตัวเล็ก
ถ้าเกิดว่าคนไม่กินแรง
เอาหนูเรายืดให้หนูนี่คือเงินทอนนะคะมีเขาให้มาให้
โชว์บริ โชว์บริ
เงินทอน
โอเคต่อไปเราแล้วนะคะ
three
ไหนลองพูดภาษาญี่ปุ่นสิ เซต บี สาม
เซปี three ตุ
ตรงนี้เหรอแป๊บนึง อืมทำไม่ได้เอานะ
ค่อยๆหลบค่อยๆ
ต่อไปเราจะเอาอะไรดีก่อน
ได้มาอย่างละกี่บาทนะหนึ่งร้อยเยนได้ไหมอีกทีนึงลูกอีกทีนึง
ขอช่วยจับหน่อย
ข้างในมีอะไรคะ
เป็นยังไงต่อไปได้สีส้ม
อุ้ยได้แก้วน่ารัก ไหนขอดูหน่อย
มันเป็นแก้วที่มาชิ้นเหล้าค่ะเอาไปมาเอาไปมา
ไปค่ะทุกคนตอนนี้เราจะพาป๊าป๊าไป
อันนี้ก็เก็บให้เขาให้เขาแล้ว
กินเหล้านะคะมีคนอยากเหล้าอยู่คนหนึ่งดูสิอยากแอลกอฮอล์
อัมบาดีฮ่าฮ่าเรียกว่า
ดูสิ เฮ้ยเสียงดังเกิน
เออไปดิเนี่ยนี่นี่
เป็นปุ่มแดงเขาให้หรือเปล่าหมดเปล่า
กดเลยกดได้ไหมโอเค
หมดแล้วใครดูดิ
แล้วขอดูสีหน่อย
น้อยน้อยสีน้อยน้อยลูก
สีสีธรรมดา
ได้แล้วได้แล้วหนึ่ง
หวานหวานอีกนิดนึงนะ
สองมือดิสองมือนิดเดียวนะพอเลยพอเลย
ตัวหัวใจ ไอตัวหัวใจ
ของจึ๊ก
ได้ได้สองเหล้าเอาไหนดีอุ้ยมีการเลือกเยอะเลือกเยอะนะ
나랑 안 맞는다.
ได้อะไรมาคะฮะจอกจอกที่สามแล้วคนจะยังไปเที่ยวกับเราอยู่หรือไม่
แก้อีกอันนึงอ่ะ
เร็ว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 ตอนนี้เราจบจากที่นี่แล้วนะคะเรากำลังจะไปต่อที่ไหนคะลูกลูก
ไปต่อที่โรงแรมไปกินข้าว
ลูกยาย ใช่หรือเปล่า
กินข้าวเที่ยง
ถึงเวลาเที่ยงแล้ว
ฮัลโหล
มากินข้าว ไม่ค่ะเดี๋ยวกินข้าวเนาะ
ข้าวอยู่ในถ้วยนะ
ไปไหนจะไปไหนคุณ ไปจับหิมะค่ะ เราจะพายายอ๋อยไปจับหิมะกันค่ะ
มันเป็นยังไง โอ้โหมันดำอย่างนี้เองโอ้โห เอาถ่ายถ่ายถ่าย
เย้
เหมือนเหมือนในช่องฟีดเลย
เหรอ
หนึ่งสอง สาม อีกลูกหนึ่งนะหนึ่งสองสาม โอเค one two three โอเคโอเค
สวัสดีเอสกิโม ดูแขนเสื้อสิ วันนี้หิมะตกหนักมากเลยนะคะ อืม เหมือนมีคนโปรยเกล็ดอะไรลงมาเต็มเลยดูดิ ทุกคนมองเห็นอะไรไหม
มามาดูข้างล่างก่อน อันนี้เหรอ
ไหนว่าดอกไม้อะลูก คุณชื่ออะไรอะคุณ
นาทาชาชา
เหรอคะ
ค่ะวันนี้จะ
จะเล่นดี
ทุกคนอากาศเย็นมากดูดิ
เดี๋ยวมันเข้าไปในถุงเท้าแล้วคุณจะอยู่ไม่ได้นะ
พี่แพทขอทำไมแขนยาวจัง หนาวมากตอนนี้มือแบบ
ไปไหนตกลงเนี่ย
เขาก็ให้ไปเดินหาอะไรกินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแล้วถ้าพอแล้วก็คือเดินไปขึ้นรถ แค่แต่แค่กับสะพานก็คือ
โอ้ ทุกคนเป็นไงบ้างยายสะใจไหม
จะเกิน
สะใจสาเกิน
สะเกิน
จะเกินไปค่ะ
เกิน
สะเกินนะ
เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ
เกินเบอร์
เร็วๆค่ะ
บอกเอฟเฟกต์ว่าเลิกเลิกตกลงมาได้แล้วแผ่นโฟมอ่ะ
ไม่
นี่มันติดลบแล้วเนี่ย
มีแผลระวังลื่น
หนึ่ง เราหันท่าหันเสร็จแล้วก็มาทำท่าฮิลากัน
ฮะ ไหนแป๊บนึงนะ ไอ้ดื้อ
แห่ดิ
แฮ่
ฮิลา
พอแล้ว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 ไป มือเข้าไปมือเข้าไปดิ มือเข้าไป
เดินแล้วให้ยายเดิน เอาเป็นไรอีกล่ะ
อืมหนาวอ่ะ
หนาว
ทุกคนดูว่าป๊าป๊าหายไปไหนมานี่ป๊าป๊า
รองเท้าเราอะ
เอาไหมคะเอาไปเหยียบไหม
ไปซื้อนี่มาให้
ใจเย็นนะ
ร้อนด้วย ลองจับดูร้อนจีเลย
อุ้ยร้านจีเลยดีมาก กูด แพทจับดู
ดีไหมคะป๊าป๊า
อะไรอ่ะ
แจก
วิช
หนูแจกให้เลยเนี่ยคน
วิชวันลูก
คนที่อยู่อ่ะลูก
มันไม่ค่อยแบบเข้มข้นเนาะแต่มันแบบอุ่น
ได้มาอร่อยอยู่
นมอะไรเขาจะแจก
อันนี้ สามสิบบาทเอาอะไร
เออ
แจกไปแจกมาได้แต่ฝั่งเดียวอีกฝั่งนึงไม่ได้
น้องก็ไปยืนพงเงืดไง เหมือนเหมือนถุงทานเหมือนแบบตอนไปวัดอะ
พี่เขาติด เขาพี่เขาติดตั้งแต่ตอนไปวัด
เพื่อนนะ ที่รอบอื่นเราต้องให้เพื่อนรอ
เพเคร่ากลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งลูก
ขอหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะซันตา ซานตาอะไร
รถอะไร
ซานตาอะไรลูกซานตาคาเฟ่
เอาไปให้ driver ด้วย
ไหนไหนเวอร์ได้ปะ
เออไปให้ driver ฟังด้วย
บอกเลยว่าคนจริงๆมาก
ก็บอกเลยนะ
ทุกคนคะตอนนี้หลังจากที่เราไปยับเยินอยู่ที่ Shirakawa-go อะไรนั่นแหละ นะคะ เราก็มาถึงที่อีออนกันนะคะต้องขอรีบเข้าห้องน้ำไปก่อนนะ หนาวมาก หนาวเมื่อกี้แบบนอนแบบนอนทรมาน ชื้นชื้นหนาวหนาวเย็นเย็นสั่นโอย
โอ้ย
อะไรนะ
ให้ยากเลย ดีแล้ว
นี่ บ้านหมาน่ารักมาก
ไข่ปลาของเรา
เอาสองอันไปเลยมาด้วย
มีมาหาชี
เอาไหม
อุ้ยเรากินแฮมเบอร์ก เอาไหมคะลูกจัดไปไปเร็วเดี๋ยวเราไปกินกันค่ะวันนี้เป็นข้าวเย็นวันนี้นะคะ วันที่สองที่มาเที่ยวญี่ปุ่น
เวลา
อะไร
ได้แล้ ไหนเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยเร็ว อ่าไปถึงแล้ว แล้วหรอกของ
เอาไปเราจะหนาวแล้ว ถ้าเดินไปนี่มันตัวปลาตัวจัดลงไหลเย็น
โอ้ยเขาขายเหรอ เอ้า อ้าวเหรออ้วน ตีทำไมอ้วนทำไม
ไปเราจะไปเราแล้วนะไปไป เราจะไปเราแล้วนะ
ลมหนาวปะทะหน้าอ้อย กำลังจะอุ่นแล้วเชียว จับเข้าไปตอนนี้เขาบอกว่า น่าจะประมาณหนึ่งถึงสององศานะคะ ยายอยู่ไหน